ลูกเต๋ามีกี่ด้านคะ หกด้านไหนหมุนด้านที่หนึ่ง เลขหนึ่งให้เพื่อนดู อ่ะเลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า และเลขหก อ่ะจะเห็นว่าด้านต่างๆของลูกเต๋าจะถูกเรียงและหมุนกันตามไปทิศทางอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราโยน อ่ะโยนลูกเต๋าหนึ่งครั้ง ได้เลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่ง เหตุการณ์ที่มีลูกเต๋าทั้งหมดหกด้าน มันคืออะไรคะ การที่มีลูกเต๋าทั้งหมดหกด้าน จากสูตรที่เราใช้คำนวณความน่าจะเป็นเมื่อกี้ ความน่าจะเป็นเท่ากับอะไรนะ หกเลยเหรอ หนึ่งส่วนหก ถูกไหม เมื่อกี้เราได้เลขหนึ่งใช่ป่ะ สำหรับลูกเต๋า ถ้าเกิดโยนลูกเต๋าอีกรอบนึง เราจะรู้ก่อนไหมคะว่าจะเกิดอะไร ใครทายถูกพี่ให้รางวัลเลย ใครกล้าทายเดี๋ยวพี่ให้รางวัลเลย เพื่อนโยนเนี่ยน้องออมโยนจะได้เลขอะไร อ่ะใครว่าสี่ยกมือยกมือ อ้าวแต่ว่าอย่างนี้ก็แบบว่า ถ้าเกิดได้สี่รางวัลพี่ก็หมดเลยสิ เอาสี่มีสี่แล้วมีอะไรอีก มีเจ็ดอ่ะใครว่าเจ็ดลุกออกมาหน่อยเร็ว ใครว่าเจ็ดลุกออกมา อ่ะใครว่าสี่นะคะ ไหนสี่อ่ะลุกหน่อยลุกหน่อย เดี๋ยวพี่จะได้ดู อ้าวไม่งั้นแจกรางวัลไม่ถูกนะ แจกรางวัลไม่ถูกนะ แล้วพี่จะจำได้ยังไงว่าใครตอบพี่ว่าอะไร ไหนลุกขึ้นเร็วใครบอกสี่ ใครบอกสี่คะอ่ะสี่มายืนด้านนี้หน่อย อ่ะ มีเลขอื่นอีกไหม มีเลขอื่นอีกไหม อ่ะมีคนเดียวเองเหรอ ออกมาเลย เนี่ยเราเพื่อนกันทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่ก็เพื่อนน้องเนี่ย <laughs> ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็วออกมาหน่อยเร็ว ใครว่าเลขสี่คะ อ่ะเลขสามออกมาเลยหมายเลขสามเอามาด้านนี้ก็ได้เลขสาม ใครว่าเลขสามออกมาเร็ว เลขอะไรอีก อ่ะเลขสองอ่ะด้านนี้มาด้านนี้
อ่ะไปเอาไปพร้อมกันรางวัลอ่ะไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวรางวัลพี่เขาไม่หมด
เดี๋ยวรางวัลพี่ไม่หมดนี่พี่ขนกลับบ้านคนเดียวเลยนะ
เอากลับบ้านเร็วลุกไปเลยเอาลุกลุกเลยมั่นใจเลยเออ
มีอีกไหมคะ ใครจะทายมีอีกไหม ไม่ทายพี่จะโยนแล้วนะ อ่ะเลขหกเลขหกไหนเลขหกเอามาโยนทางนี้ก็ได้ อันนี้เลขสี่เหมือนกันใช่ไหม มีไหม มีอีกไหม มีไหม มีไหม ออกมาเลย ออกมาเลย เลขอะไรคะ เลขอะไรจ๊ะ อ่ะเลขห้า เลขห้ามายืนฝั่งนี้อ่ะ มาเร็ว หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ อยู่ที่มือน้องออมแล้วนะ ว่าเพื่อนๆกลุ่มไหนจะได้รางวัล ขอแบบว่าโยนสูงๆนิดนึง ผมจะได้ลุ้นๆ เอาหมุนๆด้วยนะ แบบว่าโยนหมุนๆ อ่ะ อยู่ที่มือน้องออมนะ ว่าได้เลขอะไร หนึ่ง สอง สาม อ้าวเลขหก ใครทายเลขหกไม่มีอ่ะ เมื่อกี้ไม่ออกมา ใครทายเลขหกไม่ออกมา